หลังจากที่มีกระแสดาราสาวยอมเป็นโลกสองใบ เพราะฝ่ายชายมีภรรยาอยู่แล้ว ประเด็นดังกล่าวก็เข้าไปที่ดาราสาว จั๊กจั่น อคัมย์สิริ สุวรรณศุข กับแฟนหนุ่มที่กำลังจะมีพิธีวิวาห์กันเร็วๆนี้อย่าง เควัฒนาเจริญศักดิ์วัฒนา ถึงแม้ก่อนหน้านี้ทั้งคู่จะออกมาเคลียร์ชัดว่าไม่ใช่ตนแน่นอน โดยฝ่ายชายยืนยันว่าไม่มีโลกอีกใบแน่ๆ ล่าสุดวันนี้ 10 มีนาคม 2564 ดาราสาว จั๊กจั่น ได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นดังกล่าวแบบละเอียดยิบอีกครั้งผ่านรายการโหนกระแสเริ่มที่ประเด็นแรก หากถ้ามีใครมาแหกงานแต่งเจ้าตัวเผยว่าขอให้มาเลยถ้ามีตัวตนจริงแต่ไม่ใช่ตัวตนจริง จันจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างถึงที่สุดย้ำถ้ามีตัวตนจริงเป็นเรื่องจริงขอให้ออกมา เราเป็นลูกผู้หญิงด้วยกันจันบอกแล้วว่ามีศีลธรรมพอขอต่อย่าเป็นผู้หวังดีประสงค์ร้าย เราเป็นแค่คนคนหนึ่งที่อยากจะมีความสุขมีแค่คนเดียวที่ไม่อยากให้เรามีความสุขถ้าคุณมีตัวตนจริงก็ออกมาสิ นี่คุณไม่มีหลักฐานอะไรสักอย่าง พิธีกรถามต่อว่าผู้จัดการเก่าของคุณไม่มีความดีเลยเหรอดาราสาวเผยว่าเขาดีดูแลจันเป็นอย่างดี แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตจันอยากมีครอบครัวของจันเองจันอายุ 38 แล้ว ทุกอย่างมันผ่านการคิดมีวุฒิภาวะแล้วทำไมถึงเข้าใจไม่ได้ จันรู้สึกว่ามันเป็นการตัดสินใจของเราหรือเปล่า ตลอด 15 ปีเขาดูแลเราเป็นอย่างดีมาตลอด แต่วันหนึ่งเราอยากแต่งงานมีครอบครัวจันก็อยากให้เข้าใจตรงนี้ด้วย ถ้าเป็นเรื่องจันคนเดียวก็โอเค ถ้าเขายืนยันคำเดิมว่าไม่อยากให้เราเจอคนไม่ดี สาวจั๊กจั่นบอกต่ออีกว่าจันก็ขอบคุณ ยกมือไหว้ ได้โปรดปล่อยให้จันใช้ชีวิตของตัวเองเถอะ มันจะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ขอให้จันเจอเองเถอะ ขอให้เคารพการตัดสินใจของจัน ส่วนประเด็นที่มีข่าวว่าเคให้เงินผู้หญิงชื่อตาล 29 ล้านเพื่อไม่ให้มาแหกงานแต่งนั้น จั๊กจั่นบอกว่าไม่ใช่เรื่องจริง เรื่องแบบนี้เช็คกันได้ ถ้าจันไม่ออกมาพูดวันนี้ก็จะมีประเด็นอะไรออกมาเรื่อยๆ จันเลยออกมาเพื่อให้เรื่องมันจบ ที่มีข่าวว่าเควัฒนาพัวพันกับธุรกิจสีเทางานนี้สาวจั๊กจั่นย้อนถามพิธีกรอย่างหนุ่มกรรชัย ว่าให้ไปตรวจสอบเพราะจันเป็นเพียงนักแสดงที่ไม่รู้จะไปตรวจสอบที่ไหน ซึ่งหนุ่มกรรชัย ระบุว่าตรวจสอบผ่านแหล่งข่าวแล้ว ไม่มีข้อมูลยืนยันถ้าเจอตัวเสี่ยโป้จะถามเองอีกทีอีกทั้งจั๊กจั่นถามหนุ่มกรรชัยได้ข้อมูลมาจากอดีตผู้จัดการส่วนตัวของเธอหรือไม่ หนุ่มกรรชัยไม่ตอบ เพราะต้องรักษาแหล่งข่าว สุดท้ายดาราสาวทิ้งท้ายให้อดีตผู้จัดการส่วนตัวว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา วันนี้จันอยากมีชีวิตของตัวเอง อยากทำอะไรที่อยากทำอยากมีครอบครัวอยากให้เคารพการตัดสินใจของจัน ขอบคุณความหวังดีที่มีให้มาตลอดแต่นี่คือชีวิตของจันจันอยากมีชีวิตของตัวเอง ขอให้เคารพการตัดสินใจของจันด้วยแอดมินขอเอาใจช่วยให้เรื่องร้ายจั๊กจั่นจบลงด้วยดีนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลในนี่เตอร์เทนมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ